อ้าวการการกินบ่
กินค่ะ
อ้าวแก้วแก้วแซ่บบ่ บ่แซ่บเลย แซ่ฟรีดไว้พ่อสิแซ่ฟรีดไว้ให้หนูกินแซ่บๆมันเละแหมหน่วยนี่หน่วยใหญ่ซื่อๆแต่มันเละ <coughs> บ่ได้พาซื้อมานะเอาไว้โดนโพด หาบังก่อนเด้อแก้วเด้อ แก้วไม่ไปจับอย่าจับอย่าจับ เดี๋ยวพ่อสิปอกให้เบิ่งแก้วนั่งเบิ่ง ได้กินดีบ่ล่ะเฮา บ่แม่นมือปอกทุเรียนใหญ่เฮาบัดนี้แก้ว
สวัสดีค่ะ
ปอกทุเรียนใช่ไหมแก้ว
ทุเรียนค่ะ
เออขี่มันได้
โอ้ยน้ำลายเหี่ย
น้ำลายเหี่ยเลยเว้ยมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งทุเรียนใหญ่เฮาน่ะจักโลนี่
หกจุดห้า
หกจุดห้ากิโลพะนะ เบิ่งเด้อมันสิ
จัมโบ้จัมโบ้
จัมโบ้ขนาดไหนนี่
จัมโบ้
มีลาดำด้วยนะ
ป้าดเด้อ มันสุกบ่ทันสุกดอกเธอ
สุกแล้ว
สิพาเบิ่งเนาะ
ผ่านเลย
เอาแก้วแก้วมานี่ดู
แก้วมานี่
แก้วมานั่งนี่เด้อจับดูจับดู
จับ
จับจับเบอร์เอซี่ใกล้ๆซี่ใกล้ๆ
แก้วมาจับเบิ่งมาจับเบิ่ง แก้วมาจับเบิ่งเด้อ เร็วเร็วเร็วเออ
การก้มลง
อืม เอาเอามามามาปอกทุเรียนบัดนี้เฮา ปอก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 มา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 พ่อจะอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งกับพ่อก็ได้เออ
เจอ
ไปพ่อจะพาผ่าทุเรียนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังจ๊ะ
ปอกทุเรียนค่ะ
ปอกทุเรียนใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
เออมาบัดนี้เฮา ปอกทุเรียนกันดีกว่านะ หน่วยใหญ่บ่
โอ้ยเจ็บคอ
เอา แก้วแก้วไปนั่งตรงนู้นพ่อจะปอกทุเรียน เร็วๆพ่อจะปอกทุเรียนไป หนูไปนั่ง
พ่อพาแล้วทุเรียน
เออหนูนั่งนั่งรอตรงนี้เออนั่งลงถ่ายอยู่นี่ละนั่งถ่ายอยู่นี่ละเออ ถ่ายเด้อ เอาแก้ว การจะจะจะกระดุกกระดิกลายเด้อการเด้ออันนิ่งๆนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะเนี่ยอ่าไปนี่ ไปนี่ หาหม่องก่อนเด้อ บ่แม่นช่างผู้ชำนาญปานใด อืม เออเอาหาบังก่อนเด้อแก้วเด้อ แก้วไม่ไปจับอย่าจับอย่าจับ เดี๋ยวพ่อสิปอกให้เบิ่ง
สวัสดีค่ะบอก
เอาการถ่ายนิ่งๆเด้อมือนิ่งๆเด้อ แก้วนั่งเบิ่ง ได้กินดีบ่ล่ะเฮา บ่แม่นมือปอกทุเรียนในเฮานี่ เราจะกินได้กินดีไหมนี่ อืม พี่แม่มึงมองพ่อปอกไปไหม สิออกบ่ล่ะ มันหน่วยใหญ่พอดเว้ย มีดมันหน่อยไหม
นี่มันยังต้องผ่า
โอ้ยสิได้กินบ่เนาะปอกทุเรียน
<laughs> แก้วพี่จะถ่ายคลิปหน่อย
โอ้โห
โอ้
มาดูมาดูมาดูนี่แก้วการ
อู้หู
โอ้ มาดูสิ
ทุเรียน
เอาแก้วเอา
อืม
แก้วชิมดูก่อน เอา เออ
พ่อ
เนี่ย
ไอ้ต้องพาครึ่งเดียวกันตรงเนี้ย
ไม่ได้หรอก นี่เอา พาตัวนี้ออกก่อน อร่อยไหมแซ่บบ่ เอาบ่แซ่บติ บ่แซ่บโอ้ยจะได้คือบ่แซ่บคือใส่หัวแงงแง หึ หึ
พอนี่ทุเรียน
อืม พอแล้ว
พอยังไม่พอตรงนี้อีกนี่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 
อืมอย่าอย่าดิ้นหลาย นิ่งๆ
นี่ นี่ทุเรียนมันต้องเป็นร่องเรือ
ผ่าอย่างนี้บัดเนี่ย ผ่ากลาง
ผ่ากลางก่อน
เอิ้นแม่มากินทุเรียนเร็ว
แม่มากินทุเรียน เร็วแล้ว
อืม กายมานี่มาถ่ายใกล้ ใกล้
อู้ อ๋อนี่คือนู่น
มามาดูนี่มาเบิ่งนี่ อืม
อุ้ย อุ้ย
อืม อ่า
ว้าวทุเรียนน่ากิน
อืมถ่ายดีๆอืม เห็นปะ
เห็น
มานี่เอากล้องมา
นี่
อ้าวการการกินบ่
กินค่ะ
อ้าวแก้วแก้วแซ่บบ่ บ่แซ่บเลย
พ่อค่ะตรงกลางก่อนพ่อ
เออเดี๋ยวสิพาดอกนะเจ้าของทางถาก่อน เอา โอ้
พ่อตรงนี้ตรงนี้ด้วย เนี่ยพ่ออันนี้สั่งไว้ตรงเนี้ยนี่
เออพ่อสิใส่ให้
ห้ามพ่อจะใส่
อ่า
ทำได้ด้วย no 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 สวัสดีค่ะ กินทุเรียนก่อน
เอา
โอเคค่ะ
เธอเอาอันไม้มาใส่เนี่ยมันผู้ใหญ่โพดว่ะ บ่ได้ดอกต้องใส่อันใหญ่ๆนั่นน่ะเอา แก้วจะกินติลูกอ่ะพ่อจะให้พ่อจะให้การกินไหม
กิน
เดี๋ยวเอาให้การกินกันอันหน่อย การกินอันหนึ่งเด้อ โอ้เละ
อืมแล้วมึงจริงๆเลย
อืม อาการถือไว้ ถือมาพี่ แม่มากินเร็ว
<laughs> ที่นายเจ้า ทำข้าวเตี๋ยว
อาแก้ว มากินอันนี้
บอกทุเรียนกินเฮ้า นี่ทุเรียน
เฮ้ยแซ่บบ่
เอาพอตัวนั้น
กินก่อน
การ กินเปิ้ลเนี่ย ไม่ใกล้เนี่ยไม่ใกล้เนี่ย แซ่บปะ
เฮ้ย
อืม เห็ดคือ แก้วกินเอออร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บผุดตั้งนี่แกงหัวแงง
แซ่บอยู่บนเท้า
โอ้ยหยาดกันโอ้ย
อืมอ่ะ นุ่ยนี่เอา เอากินอีก กินรส
อื้อหือ
ไปไหน
ผู้ใหญ่
พูดไงครับ
อืม
เอากิน
หืม
หวานปะ
มาว่าสั่นวะเดี๋ยวก่อนโอ้ยเนาะแย่งแม่
เอาการดู
อืมเอาใส่ไว้เอาใส่ไว้ อืม
การเลย
หืมแซ่บบ่ล่ะ
บ่แซ่บอีก
อืมกินอีกบ่แซ่บ
แซ่บบ่จอย
อืม
เฮ้ย
อืมใช่
อืม
ในเล็กมากเลย
ในในน้อยหนึ่งเบิ่งในมันติเหรอเบิ่งในมาเบิ่งใน
อืม
ให้มันหน่อยในมันบ่ใหญ่
ฮะ
เบิ่งนะ บ่แซ่บ
คนบ่แซ่บพี่นะ
อืม
ห้าหกจุดเท่าไหร่
หกจุดห้าโล
หกจุดห้าโล สั่งมาประมาณเจ็ดโลบ่
พ่อพาอีกพ่อ
ฮะเอาอีกบ่
พาอีก
เอาอีกเถอะเอากินกับแม่น่ะนะจอยเอาให้จอยนะ
มันเหลือแล้ว
เอาพอสิพาย
พาตรงกลางกับตรงขอบนี่แม่ดูในคือฝากไว้แล้วตรงนี้
อืม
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 อืม อืม
อืม
อืม อืม
เอาหัวดาวในน้ำทุเรียน
กัดของมันเบิ่ง
พาอีกเลยพ่อ
เราจะไปกัดในมันลูก
พาอีกตรง
การถ่าย เบิ่งเด้อ โอ้ โอ้
ยังไงครับ
มันมึนไหม
แล้วยา
เซียนแล้ว
หืม
เซียนปอกทุเรียน
หู
อืม
อืม
ใครมาเนาะ โอเคค่ะ ผู้ใดมาล่ะ
กัน เอามานี่ก่อน
ของมันจะตกมา
แบบ
อหย่างเนาะอันได้ พูดเลย
ฮะ มืออื่นมืออื่น มืออื่นมาเอาเด้อ ยายจอย
ไอ้ตัวไอ้
ยายจอยที่เป็นขายเหล็กนะ
เอา นี่พี่น้องปอกแล้วทุเรียนน่ะโอ้ยมันรู้สึกว่ามันสิ
ใคร
สิเน่าหน่อยนึงนะ
มันมันเดียวว่ามันเอาเถอะมันเทีย
มันเทียโพด แก้ว แก้วนะ
หอมดูสิ
แก้วสิกินเตะ
ซื้อไปขายบอลเนาะ
โอ้ยไม่จับไม่จับเด้อมันสิเละเด้อ อ่ะเด้อเด้อเด้อมันจะจับเด้อ เละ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  เละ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 เอา เอาเดี๋ยวค่อยสิกินเอาไปแช่ฟรีซไปก่อน แช่ฟรีซไว้พ่อสิแช่ฟรีซไว้ให้หนูกินแซ่บๆมันเละแหมหน่วยนี่หน่วยใหญ่ซื่อๆแต่มันเละ <coughs> บ่ได้พาซื้อมานะเอาไว้โดนโพด ถ้าเอาพาแต่มื้อแรกๆคือสิดีอยู่ เอา ต้องเจาะเบิ่งเนาะทีหลังเนาะ
จะไว้ซื้อไหม
เอาสิแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนบัดนี้